พ่อถกลหิรัญวงศ์นะคะอายุ 86 ปีนะคะ
ตอนนี้พ่อถกลจะกลับบ้านแล
เดือนกุ้มภาก็87แล้ว
ว
อ๋อจ้ะจ้ะ
นะคะ
ไปก่อนพ่อโชคดีค่ะ สาธุค่ะ ดูแลตัวเองนะ
อ๋อ อ๋อให้ถูกเลขค่ะ
ค่อยๆถีบไปนะ สาธุค่ะพ่อ สาธุค่ะพ่อ สมพรปากพ่อนะ คุ้มครองหนู ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเบิกยากันนะคะพ่อ้ตาถกลหิรัญวงศ์นะคะวันนี้ก็
ตอนนี้พ่อถกลจะกลับบ้านแล ว จ้ะ จ้า อ๋อจ้ะจ้ะ
มา ซื้อยาตอนนี้เดือนพฤศจิกาย
จ้า จ้า
นนะคะ ปี 2564เนาะพ่อเนาะ
อ๋อ จ้า อ๋อให้ถูกเลข โอ้ สาธุค่ะ จ้าสาธุค่ะ
แล้วปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่นะคะ
สาธุสาธุค่ะพ่อ
86ตอนนี้ถีบจักรยานมา
ค่ะ
เหลืออีก
ค่ะ
เดือนถึงเดือนกุมภา
สาธุสมพรปากพ่อค่ะ
เดือนกุมภาก็ 87
โอ้87นะคะสุขภาพดีนะคะ
สาธุค่ะ
ข้างบ้านพ่อเขาติดโควิดกัน
สาธุค่ะพ่อ
แต่พ่อไม่เป็นอะไรนะคะ
สาธุค่ะ
พ่อแข็งแรงมากเห็นไหมคะเนี่ยสุขภาพท่านดีนะคะ
จ้า จ้า สาธุค่ะพ่อ
วันนี้ก็ถีบจักรยานมานะคะ จากที่เลือดจางนะคะ
ค่ะ
หน้ามืดบ้านหมุน
ค่ะ
ระบบขับถ่ายไม่ดีนอนไม่หลับนะคะ
หนู
แล้วก็เดินลำบากนะคะ
ขอบคุณพ่อมากเลยที่พ่อเมตตาหน
เพราะว่าปวดข้อปวดเข่าปวดตรงหลังเท้าข้อต่อนะคะแต่วันนี้พ่อได้กินหยงเหิงมาต่อเนื่องนะคะ
ู ค่ะ พ่อค่อยๆขับไป
กินมาได้กี่ปีแล้วนะพ่อ2-3 ปีเนาะ
สาธุค่ะ
4 ปี
3-4 ปีแล้วเห็นไหมคะ สุขภาพพ่อดีมากเลยนะคะ
สาธุค่ะพ่อ
พ่อแนะนำผู้คนซิว่า ให้มากินหยงเหิงแล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เขา
จ้า
พวกลูกๆเขาไม่ยอมให้กิน
ค่ะ
แล้วพ่อว่าไงอ่ะ
ก็เลยยาที่เอาไป ทดลองนั้นเขาก็เอามาคืน
อืม
วันนี้พ่อได้คืน 3,000
ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ไปเสนอเขาอีก
พ่อก็เลยกินคนเดียวกินต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
อ่ะพ่อ ค่อยๆขับไป
ครับสวัสดีครับคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะคือเขาไม่เข้าใจกับเราเนาะเขาก็ต่อต้าน แต่ว่าพ่อกินแล้วพ่อรู้สึกเอง
83 แล้วที่ถืออยู่นี่ชื่ออะไรอะยาสมุนไพรอะไร
นะคะพ่อเขารู้เองว่าวันนี้พ่อหลับได้กินข้าวได้ แล้วก็สุขภาพพ่อดีเบาตัวขึ้นแล้วก็บ้านไม่หมุนแล้ว
ยงเหิงคุณแม่ดื่มมากี่ปีแล้วครับ
ไปตรวจระบบเลือดก็ปกติเนาะพ่อเนาะหมอบอกว่าปกติแล้ว
18 ปีเคยหยุดดื่มไหมหรือดื่มมาตลอดครับคุณแม่
พ่อถกลหิรัญวงศ์นะคะ อายุ 86
หมอมาเมื่อวัน
เมื่อ
ปี
ที่
ก่อนคุณแม่เป็นอะไร
นะคะ
จ้ะหมอ
บ้าง
เดือนกุมภาก็87
ว่าไงบ้างพ่อ
ไป
แล้ว
รอก็ไปรอหมอตั้งแต่
ครับแล้วเป็นโรคอะไรบ้างที่
นะคะ
5 โมงเช้า
หมอบอกทีแรกเลยอะ
ถึงบ่าย
<laughs>
ไปก่อนพ่อ
3
โอ
โชคดีค่ะสาธุ
้เอา
มีความ
ค่ะดูแล
คนแก่ไปทรมาน
ดันนะมีเบา
ตัวเองน
เนาะ
หวานไหม
ะ
อยู่นั่นน่ะนั่งรอ
จ้ะ
ค่อยๆถีบ
อยู่นั่นน่ะ
มี
ไปนะ
จ้ะ
แล้วก็มีอะไรโรคอะไรอีกโรค
เป็นวัน
หมอก็ไปผ่าตัด
เสื่อมโรคปวดแข้งปวดขา
สาธุค่ะพ่อ
อ๋อหมอเขาไม่
ครับ
สาธุ
ว่าง
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างที่ดื่มมา
ค่ะพ่อสมพรปากพ่อนะ
อ่า
18ปี
คุ้มครองหนูขอบคุณ
พวกพยาบาลก็เลย
ครับเดี๋ยวนี้มีสักโรคไหม
ค่ะ
ใจเย็น
จ้ะ
จ้ะ
ไม่มีแล้วเลยโอ้โหถั่วเฉลี่ย
จ้ะ
<laughs>
ดื่มเดือนละเดือนหนึ่งประมาณกี่ขวดครับคุณแม่
จ้า จ้า
จ้ะ
ขวดหนึ่ง
จ้า
ก็ไปตรวจ
ขวดหนึ่งไม่เคยหยุดเลยใช่ไหม18 ปี
จ้า
เขา
เหรอเราอยากจะฝากคนที่ไม่ได้ดื่ม
โอ้ สาธุค่ะ จ้าสาธุ
ค่ะ
ยงเหิงเนี่ย
ค่ะ
คอ
ถ้าเกิดเขาจะดื่มยงเหิงเนี่ยถามว่ายาแพงไหม
สาธุสาธุค่ะพ่อ
อ่าอ่าอ่า
รับโทรศัพท์หน่อย
ถ้าดื่มอย่างนี้แล้ว
รีบรับโทรศัพท์หน่อย
ร่างกายแข็งแรงแล้วแพงไหมแม่
เงินเข้ารัวรัวเงิน
ไม่แพงชีวิต
จ้ะ
เข้ารัวรัว
แพงกว่าใช่ไหม
เดี๋ยวนะพ่อ
รวยรวยรวยขอให้รวยเงิน
อ่าโอเค ยังไงคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะอยู่กับลูกหลานเป็น
รีบรับรีบรับ
เดี๋ยว
นานๆนะครับ
แล้วพ่อหมอตรวจเป็นไงบ้าง
สาธุค่ะ
เขาก็ไม่บอกเอายาไปกิน
จ้า จ้าสาธุค่ะพ่อ
อืมจ้ะ
จ่ายยาให้
ค่ะ
ค่ะ
โอเคเนาะก็วันนี้พ่อก็สุขภาพดีหายไข้หายป่วยแล้วเนาะเดี๋ยวหนูรับโทรศัพท์ก่อนนะพ่อนะ
ค่ะ หนู หนูขอบคุณพ่อมากเลยที่พ่อเมตตาหนู ค่ะ พ่อ